Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
เอาแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Ae Autocar อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Isuzu D-Max V-Cross นะครับ อ่า คันนี้สวยๆไปเลยแน่นอนครับ เราจัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อยนะครับ อ่า แม็ก แม็กลูกโม่นะครับ นี่ครับ ดูเลยครับ นี่ อ่า ดอกยางครบนะ อ่า มี อ่า เลอะเลอะนิดหน่อยเพราะว่าน้ำมันฝนมันตกนะ อ่า วันนี้ นี่นะครับ ล้อแม็กนะครับ นี่ อ่า Made in Thailand อ่ะ นี่ครับ Isuzu D-Max V-Cross นะครับ สี่คูณสี่ นะ อ่า วิ่งขึ้นเขาลงห้วย ขับไปไหนก็สบายนะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ แน่นอนครับ นี่สวยๆไปเลย หากท่านใดต้องการเราก็จะมีจัดทรง หากท่านต้องการล้อเราก็จะจัดทรงลงล้อให้นะครับ หากท่านต้องการอะไรเราจะจัดให้นะครับสำหรับคันนี้ แน่นอนครับ อ่า ออกรถเพียงแค่ หก บาทเท่านั้น ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีดาวน์ ฟรี ประกัน ฟรีพรบ ฟรีประกันหลังการขายนะครับตั้งแต่ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะครับสำหรับทุกคันเลยนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ ไป เอาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันข้างในกันแล้วนะครับ นี่นะครับ แน่นอนครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ เป็นรถปี สิบสอง นะ คันนี้ผมลืมบอกไป คันนี้นะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction เป็นรถปี สิบสอง เลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนนะครับ อ่า ท่านก็เลือกจับจองกันได้นะครับสำหรับคันนี้แน่นอนครับ เป็นรถสวยๆงามๆสวยสดงดงามมากนะครับ นี่ แน่นอนครับ นี่ปรับเกียร์โฟร์ขับเคลื่อนขับสี่ขับสองได้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ มีหน้าจอ แอล อี ดี แถมให้นะครับ ในราคาเดิมๆนะครับ อ่า ราคาคันนี้นะครับ อยู่ที่ห้าสามเก้านะครับ อ่า อยู่ราคาอยู่ที่ห้าสามเก้านะครับ ยังไม่นับรวมส่วนลดนะครับ ถ้าหากท่านต้องการ อ่า แน่นอนครับ นี่เป็นเบาะหนังนะครับ อ่า เบาะหนังนะครับ สวยๆไปเลย แหมเบาะหนังอย่างดีเลยนะครับ อ่า โอเค สำหรับภายในนะครับ มันไม่มีอะไร ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็ เหมือนรถทั่วไปนะครับ เพียงแค่มันเป็นเบาะหนังดีๆเฉยๆนะแล้วก็มีระบบขับสี่ แล้วก็อันนี้เหมือน Fortuner เลย อ่า ปรับแอร์แบบ Fortuner เลย ปรับร้อนได้ ปรับเย็นได้ อ่า ว่าไป นี่นะครับ สามารถเชื่อมต่อเข้าแกลเลอรี่ เข้าโทรศัพท์ได้เลยนะครับ เหมือน iPad เลย อ่าสำหรับตัวนี้ ระบบสัมผัสหมดนะ อ่า ดูมีกล้องหลังด้วยเป็นไง อ่าแจ่มแมว กล้องวิดีโออัดถ่ายไว้มีหมด ดี วี อาร์ อ่า แล้วคันนี้ นั่งดูเชื่อมต่อสายต่อ อะไรเล่นโทรศัพท์บนรถอย่างนี้นั่ง ขับขับขับอยู่ขับเคลื่อนขับด้วยมือขวาเล่นหน้าจอด้วยมือซ้ายระวังนะครับอันตรายโอเคเดี๋ยวเราไปดู ภายในเครื่องยนต์ดีกว่าว่ามันจะสวยและเลี่ยมแค่ไหนอ่า ภายในเครื่องยนต์ก็ต้องดูดีด้วยไม่ใช่แค่ภายนอกและ ภายในเท่านั้นเราต้องไปดูภายในของภายในอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคไปกันเลยดีกว่าไป โอเคนะครับฝากระโปรงดูท่าจะหนักเอาเรื่องเหมือนกันนะ <laughs> หนักมากโอเค นี่นะครับนี่คือสภาพของเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับนี่สวยๆไปเลยอ่าสำหรับคันนี้นะครับแน่นอนครับรับประกันนะครับเครื่องเกียร์กล่องตั้งแต่สาม หกตั้งแต่หกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับเรารับประกันให้แน่นอนอ่าสำหรับคันนี้นะครับ ถ้าหากท่านต้องการเราก็จะมีให้อ่าโอเค หลังจากที่ดูเครื่องยนต์ไปแล้วคุณคิดว่ายังไงคุณอยากได้คุณสามารถจับจองมาได้นะครับอ่าสั่งจองได้ที่เพจ Ae Autocar เลยนะครับทักไปนะครับมีสองสาขาขึ้นอยู่ข้างล่างนี้อ่าหากท่านต้องการเราก็จะจัดให้ สำหรับใครที่ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กับช่องเราด้วยอ่าสำหรับ Ae Autocar แม่แห่เรามีวันนี้เรามาแต่เนื้อเรื่องไว้ไม่มีเล่นเลยเลยทีเดียวเชียวอ่ะ สำหรับวันนี้ก็ดูสำหรับตัวรถคันนี้นะครับแน่นอนครับเราจะทิ้งเพจเอาไว้ให้อ่าหากใครอยากได้รถอยากดูรถก็ไปดูที่เว็บไซต์นะครับอ่ามีภาพสวยๆเรากำลังสั่งทำอยู่ไม่ใช่สั่งทำหรอกเรากำลังทำเองอยู่อ่าแผนกตัดต่อเรากำลังทำอยู่นะครับอ่าช่วงนี้อาจจะลงคลิปช้าไปหน่อยก็ต้องขออภัยอ่าสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัยไว้อีกอ่า สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะอ่ามีใน YouTube ด้วยอย่าลืมไปกดไลค์กดซับโอเคขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ